สวัสดีครับ คุณแม่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผม กะได้มาหาแม่ทิพย์นะครับผม เพราะว่ามื้อนี้แม่ทิพย์บ่ได้ไปหยอดน้ำกรดเนาะเพราะว่ามื้อคืนฝนก็ตกเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ ฝนก็ตกพอดี แล้วก็เพิ่นเก็บพอดีละมื้อนี้
ครับผม ก็เลยได้มาหาแม่ทิพย์นะครับ มาถามว่าเป็นจั่งใดเนาะมื้อคืนนะครับ บ่ได้ตื่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน ว่าฝันบ่นะครับ แม่ทิพย์ได้นอนเต็มที่ แม่ทิพย์ก็ว่าฝันแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ ฝันค่ะ
ครับผม
ฝันดีนำค่ะงวดนี้
ครับผม ก็เลยว่าสิเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับผม ในวันนี้นะครับผม อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ หวยก็สิออกแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าสิเอามาฝากนะครับผม กับในงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2568 นะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหวยสัญจรนำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็แม่ทิพย์ก็ว่าสัญจรบ่สัญจรนะครับ แต่งวดนี้นี่ รอบนี้นี่ฝันดีเนาะคุณแม่
แม่น ฝันดี คิดว่างวดนี้มาแท้ๆ ล่ะ เอ้า
ครับผม ก็เลยว่าสิเอานะครับ ตัวเลขแนวทางแล้วก็เรื่องราวความฝันนะครับ ก็สิให้แม่ทิพย์นะครับ พูดนะครับ ความฝันแล้วก็พร้อมตีตัวเลขนะครับ เอามาฝากในวันนี้ สำหรับรอบนี้นะครับ คุณแม่ทิพย์ฝันว่าจั่งใดนะครับ
ฝันเนาะค่ะ เมื่อคืน ฝันว่าขี่รถ พากันขี่รถนี่ ขี่รถหนีระเบิดเด้ เพราะว่าเบิ่งข่าวหลาย เพราะเลยจั่งใดในความคิดนะ แต่ว่าตื่นขึ้นมานะ แต่ว่าคือว่าขี่รถหนีระเบิดแบบ คือระเบิดมันลงน่ะนะ ระเบิดลงแฮง แต่ที่นี่ ทางนี้นี่เป็นคนขับเอง ปกติเป็นคนขับบ่แข็งปานใดน่ะนะ พอขับไปได้ถูๆ ไถๆ แต่ว่าถ้าสถานการณ์จั่งซี้คือตื่นเต้น ก็ขับก็ย้านอยู่ แต่ว่าก็เป็นคนขับเอง ขับไปรับผู้นั้นผู้นี้ขึ้นเต็มคันรถ ก็ว่าพากันเข้าไปในเมืองเนาะ ไปอาศัยอยู่เมืองศรีเกษอะนะ ก็เลยแบบรับกันขึ้นเต็มหลังรถ ระเบิดก็ลงตามหลังตุ้ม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 น่ะนะ ในความฝัน ทีนี้พอไปขี่ไปเรื่อยๆ ปุ๊บ ขาดผู้หนึ่ง ขาดพ่อบ้าน จักเพิ่นไปไสบ่ฮู้ในความฝันน่ะนะ หาเพิ่นทีนี้โทรหาโทรหยังก็บ่ติด เพิ่นก็บ่รับ มันฉุกเฉินอีหลีก็เลยไปแต่เจ้าของบัดทีนี้ ขนแต่ไอ้ทีมงานขึ้นหลังรถ ขาดผู้เดียว เพราะมันกะทันหันกับขึ้นไปนำกัน ไปกับข้างบ้านข้างหยังไปเต็มคันรถ รับพี่น้องไปอะนะ แต่หาเพิ่นบ่พ้อผู้เดียว ที่ไปปุ๊บ คิดว่าเพิ่น ถ้าเพิ่นไปเพิ่นสิตามไปในเมืองในความฝันน่ะนะ พากันไปเว้ากันไป ขี่ย้านก็ย้าน ระเบิดก็ลงตุ้ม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 ข้างหลังน่ะนะ ทีนี้พอขี่ไปปุ๊บไปฮอดบ้านย่า พอไปฮอดบ้านย่าก็เลยจอดรถ จอดรถก็พากันลงเบิดละทีนี้ แต่ว่าได้ยินเสียงเด้อบัดนี้ เสียงกับโก้น่ะนะ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นไอ้หยังนะ ตุ๊กแกบ่
ครับผม
ตุ๊กแกหรืออิหยัง ตุ๊กแกเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าไอ้ทางบ้านเอิ้นแต่กับโก้อะนะ มันฮ้องอะนะ มันฮ้องอยู่อัน คืออยู่ในอันเครื่องรถอะนะ ก็เลยอันไปเปิดกระโปรงรถเบิ่ง พอไปเปิดกระโปรงรถ ก็เลยเห็นกับโก้ตัวหนึ่ง แล้วมันออกไข่ ออกไข่ในตัวเครื่องน่ะนะ ออกไข่เต็มอยู่ มันฮ้อง สักพักหนึ่งมันก็ฮ้องว่า 79 79 น่ะนะ ในความอันได้ยิน หูได้ยินว่าเป็น 79 79 มันฮ้องสองเทื่อ มันก็อยู่กับไข่มันนั่นล่ะ ก็เลยเปิดกระโปรงออก แต่ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใด ก็เอิ้นกันมาเบิ่ง แต่ว่าไอ้ในความฝันนั่น คือว่าไอ้คนที่มาเบิ่งนำกันนั่น ย่ากับพี่น้องน่ะนะ เพิ่นบอกว่า "ฮ้วย บ่แม่นเลขสิมาทะเบียนรถบ่ กับโก้ออกในรถ" เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ออกไข่ในรถน่ะนะ มาเฮ็ดฮัง ทีนี้สักพักหนึ่งก็เลยคิดว่า คิดพ้อไอ้พ่อบ้าน พอคิดพ้อพ่อบ้านปุ๊บก็เลยรู้สึกโตตื่นว่าเพิ่นไปไสน่ะนะ ในความคิดน่ะนะ ก็เลยรู้สึกโตตื่น ความฝันก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าตื่นเช้ามาก็คิดว่าอาจจะเป็นเลขที่กับโก้ให้ กับทะเบียนรถ คิดว่างวดนี้นะคะ
ครับผม แล้วก็สำหรับนะครับเนาะ ที่ว่ากับโก้หรือว่ากับแก่นะครับเนาะ ตุ๊กแกนะครับ ที่ว่าเพิ่นมาออกไข่นะครับ ใส่รถนะครับผมแล้วก็แม่ทิพย์ก็ว่าทะเบียนรถนะครับผม
ค่ะ ค่ะทะเบียนรถ
กับงวดนี้นะครับผม
กับโก้บอกเนาะ กับโก้บอกน่ะ 79 แต่ว่าสิเติมศูนย์ใส่ เพราะมันออกไข่ ก็เลยว่าใส่ไอ้ 079
ครับผม
เลยว่าสิให้เป็น 079 แปล พากันนั่งแปลนี่ล่ะ คิดว่า
ครับผม
เป็น 079 กับทะเบียนรถ 2788 นะคะ
ครับผม สำหรับนะครับเนาะ รอบนี้นะครับที่ว่าคุณแม่ทิพย์นะครับเนาะ ฝันเกี่ยวกับว่าอพยพนะครับเนาะ เข้าไปอยู่ที่นะครับเนาะ ต่างนะครับเนาะ ต่างอำเภอหรือว่าต่างจังหวัดนะครับผม ได้เข้าไป
อยู่บ้านย่าในเมืองอะ
ครับผม แล้วก็นะครับ ปรากฏว่าพอไปถึงนะครับ ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงตุ๊กแก มันมาร้องนะครับผม เป็นตัวเลขบอกว่า 89 เออ 79 นะครับเนาะบอกว่า
79 ค่ะ
79 79 แล้วก็มันก็พอมองไปนะครับ มันก็มีไข่นะครับ มีไข่ แล้วก็แม่ทิพย์ก็เลยคิดว่าน่าจะงวดนี้น่าจะมานะครับ ตามที่ตุ๊กแกมันร้องทักนะครับผมก็คือ
ค่ะ
79 แต่แม่ทิพย์บอกว่ามันออกไข่ก็เลยเอาศูนย์ใส่หน้า ก็เป็น 079 นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับทะเบียนรถที่แม่ทิพย์นะครับขับนะครับ ก็คือ 2788 นะครับ ทะเบียนรถ 2788 แล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถเนาะ งวดนี้นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับตัวเลขที่ว่าตุ๊กแกมันร้องก็คือ 79 นะครับ อาจจะเป็นกลับหัวด้วยก็ได้นะครับเนาะ อาจจะเป็น 076 นะครับผม สำหรับในรอบนี้นะครับ ที่แม่ทิพย์เอามาฝากนะครับ ถือว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ หวยก็จะออกนะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับ แม่ทิพย์ก็บอกว่าฝันดีนะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ ฝันดีค่ะ เพราะว่า ฝันว่าจั่งซี้นี่ ฝันเห็นกับโก้ตุ๊กแกฮ้องทักนี่ มันมักออกอะนะค่ะ
ครับผม
เลขมันสิออกอะนะ แต่ว่าที่เพิ่นฮ้องแบบเป็นเสียงคือ 79 79 จั่งซี้มันก็คือชัดอะนะ
ครับผม
ถ้าตามยินเสียงอะนะค่ะ
ถือว่านะครับลองมาซัดแล้วก็มันก็อยู่ในรถนำนะครับเนาะแล้วก็แม่ทิพย์ก็ว่าถ้าฝันเกี่ยวกับรถ
ค่ะ
ส่วนมากนี่บ่น่าจะพลาดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าถ้าฝันเกี่ยวกับรถทีไรนี่มักออกต่อเนื่องกันนะครับผมเหมือนหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับเนาะออกไล่มาเลยนะครับเนาะทะเบียนรถนี่ออกมาแทบทุกงวดนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับก็ถือว่าได้มาเห็นนะครับตุ๊กแกนะครับเพิ่นมาออกไข่ใส่ในรถพร้อมห้องน้ำนะครับก็บ่น่าสิพลาดเนาะสำหรับในรอบนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่ทิพย์ว่าฝันดีแล้วก็ชอบมากนะครับเนาะสำหรับในรอบนี้หลักกสำหรับนะครับตัวเลขที่ว่าแม่ทิพย์มักนะครับในรอบนี้แม่ทิพย์สิเอาตัวใดให้นะครับผม
วันนี้เนาะค่ะ
ครับผม
มักเลข79ค่ะ
ครับผมแม่ทิพย์กับ
เพิ่นบอก79ก็ต้องมักตัวนี้แหละ
ครับผมที่ชอบมากเนาะสำหรับที่ว่าคนใดที่ว่างบน้อยนะครับก็สามารถเอาไปซื้อได้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ2ตัวนะครับที่ว่าแม่ทิพย์ให้ถือว่ามักแห้งนะครับในงวดนี้ก็คือ79นะครับผมสำหรับนะครับในรอบนี้นะครับ1กันยายน68คนใดมีงบน้อยก็สามารถตามได้นะครับตัวเลขที่ว่าแม่ทิพย์ชอบนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็มาพบพ้อกันนะครับกับอีกหนึ่งวันนะครับเนาะที่บรรยากาศดีๆนะครับฝนก็น่าจะโปรยปลายหรือว่าตกๆหยุดๆเนาะคุณแม่เนาะตั้งแต่มื้อคืน
ค่ะ แม่นค่ะฝนตกค่ะ
นะครับผม
ก็เลยไคแหน่ เพราะว่ามันรอบเก็บพอดีอะนะ
ครับผม
ก็เลยให้เพิ่นไปเก็บให้
ครับ
เพราะเจ้าของก็ได้นอนพักผ่อนเนาะ
ครับผม
ส่วนมากช่วงนี้ก็อยู่ในความหวาดระแวงอยู่ก็มันบ่ทันสงบเนาะ
ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับนอกจากศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ